รู้ก่อนได้ก่อนนะคะน้องๆวันนี้นะคะเขาจะมาแจกร่มให้กับเรานั่นเองบอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเพราะมันเป็นร่ม candy ข้าวโพดนะคะน้องๆบอกเลยว่าใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยและของชิ้นนี้นะคะน้องๆเขาแจกเพียงแค่750ชิ้นเท่านั้นก็ถือว่า rare อยู่นะใครอยากได้ฟังตามคลิปนี้เลยเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดูกันว่าต้องทำยังไง ซึ่งให้น้องๆนะคะจำไอ้หุ่นนี้ไว้ให้ดีๆนะคะก่อนหน้านี้เขาแจกของมาเยอะมากๆพี่แป้งทำคลิปลงทุกวันเลยใครมาดูบ่อยๆน่าจะรู้นะคะและวิธีการทำก็คือให้น้องๆเดินลงมาตรงนี้ได้เลยจากนั้นน้องจะเห็นว่ามันจะเป็นหมู่บ้านข้างหน้าใช่ไหมสำหรับมือใหม่ก็ทำได้เหมือนกันค่ะเพราะหากน้องๆฟาร์มไว้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะเพราะเขาจะ reset ลูกอมค่ะน้องๆเมื่อเรากดเปิดประตูนะคะเขาจะโยน candy มาให้เราเราจะต้องเก็บ candy ของเขานะคะเมื่อเขาโยนมานะคะน้องๆซึ่งจะบอกเลยว่าถ้าเราเก็บพลาดไปโดนก้อนหินเราจะเจ็บนะคะน้องๆหากเราเจ็บมากๆเราก็จะตายนั่นเองซึ่งบางทีเนี่ยประตูเนี่ยไอ้หลังมันจะชอบแย่งเปิดนะคะน้องๆมันอาจจะยากนิดนึงนะคะใครเล่นในโทรศัพท์อาจจะเดินช้าค่ะเมื่อน้องๆเก็บได้750ลูกอมแล้วนะคะให้น้องๆกด reset ตัวได้เลยนะคะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนะคะน้องๆแล้วให้น้องๆมาคลิกตรงนี้ค่ะแล้วน้องๆก็กดดูของว่าเอ้ยของเหลือเท่าไหร่แล้วก็รีบมารับเลยขอย้ำนะคะของชิ้นนี้มาเวลา7 โมงเช้าเท่านั้นฟาร์มก่อนไม่ได้นะคะเขาจะรี candy ของน้องๆค่ะตอน7 โมงมาทำด้วย